พิธีมอบรางวัลเกียรติคุณโพธิ์ทองบุคคลต้นแบบในงาน 90 ปีแห่งความยั่งยืนร่มเย็นเป็นสุขเจริญด้วยธรรมะ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 15 นาฬิกา พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นประธานพิธีมอบรางวัลเกียรติคุณโพธิ์ทองบุคคลต้นแบบในงาน 90 ปีแห่งความยั่งยืนร่มเย็นเป็นสุขเจริญด้วยธรรมะ ณ พุทธสมาคมแห่งประเทศไทย โดยมีศาสตราจารย์ดร.สุรีมาศสุทธิสัมพัฒน์ นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ผู้บริหารและผู้แทนจากหน่วยงานที่ได้รับรางวัลเกียรติคุณโพธิ์ทองบุคคลต้นแบบเข้าร่วม ณ ห้องเจ้าพระยา หอประชุมกองทัพเรือ ถนนอรุณอมรินทร์ กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และนายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาได้รับรางวัลเกียรติคุณโพธิ์ทองบุคคลต้นแบบด้วย ทั้งนี้การจัดพิธีมอบรางวัลเกียรติคุณโพธิ์ทองบุคคลต้นแบบ แก่ผู้ส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาจำนวน 270 ท่าน ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มได้แก่ 1. ผู้อุทิศตนและผู้มีอุปการะคุณต่อพระพุทธศาสนา 2. ผู้ส่งเสริมและเผยแผ่พระพุทธศาสนา 3. ผู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และ 4. ผู้มีอุปการะคุณต่อพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย